สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับครัวอีซี่ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำนะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรอีซี่เช่นเคยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ย้ำว่าไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยเลยนะคะ ด้วยสูตรนี้นะคะ ไม่ต้องปรุงเครื่องทงเครื่องเทศอะไรเลยนะคะ เราใช้แค่ผงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ ซองนี้นะคะ ผสมกับน้ำ ซองละร้อยกว่าบาทเองนะ ต้องบอกเลยซองละร้อยกว่าบาทเอง แต่ว่าไม่ต้องปรุงอะไรอีกเลยนะคะ ต้นทุนต่อซองเนี่ย เอ้ย ต้นทุนต่อ ถ้วยเนี่ยนะคะ ไม่ถึงสามบาทนะคะ แล้วแต่ว่าใครซื้อเยอะซื้อน้อยนะคะ แต่ว่าคุ้มแน่นอนนะคะ หนึ่งซองนี้ทำได้ประมาณ ห้าสิบ ชามนะคะ ประมาณ ห้าสิบ ชามนะคะ น้ำใส่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน นะคะ ถ้าใส่เครื่องเยอะพวกเนื้อไก่เนื้อหมูอะไรต่างๆเข้าไปแล้วต้องรอต้มให้สุกสามารถใส่น้ำเผื่อได้นะคะ อัตราส่วนจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน นะคะ ต่อหนึ่งถุงนะคะ น้ำ ห้าถึงหกพัน มิลลิลิตร นะคะ ประมาณนี้หรือประมาณ ห้าถึงหก ลิตรนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราชอบเนื้อสัตว์ชนิดไหนสามารถใส่ไปได้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ ได้หมดนะคะ สามารถประยุกต์เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาได้หมดเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ได้หมดเลย ชอบเนื้อก็ใส่เนื้อนะคะ หรือเป็นเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นได้หมดเลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะ เราก็ปิดฝารอสักครู่หนึ่งนะคะ ในระหว่างรอนะคะ เราก็จะพามาทำนะคะ พริกน้ำส้มนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้กับทุกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวอื่นๆนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็นำพริกนะคะ คั่วกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ข่านะคะ เอามาคั่วนะคะ คั่วพอสุกนะคะ คั่วพอสุกแล้วก็ รอให้มันเย็นนะคะ เราก็เอามาปั่นนะคะ แล้วเราก็ใส่พวกน้ำส้มนะคะ น้ำส้ม เอ่อ ผงชูรสกระเทียมนะคะ เกลือนะคะ น้ำตาลนะคะ จริงๆตามชอบนะคะ จริงๆพวก เอ่อ เกลือกระเทียม เอ่อ พวกเนี้ยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ พวกชูรสพวกเนี้ยไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ จะปั่นแค่พริกน้ำส้มอย่างเดียวนะคะ แค่พริกกับน้ำส้มกับกระเทียมก็ได้นะคะ ไม่ต้องปรุงเครื่องเทศอะไรเลยก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำสีออกเขียวๆแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาทำพริกเผานะคะ อ่า พริกเผาเราก็จะมีนะคะ มีพริก มีน้ำมันนะคะ มีชูรสนะคะ มีเกลือ มีกระเทียม แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ในที่นี้เราใช้ผงปรุงรสสูตร อีซี่ นะคะ เป็นผงแกงจืดนะคะ หรือใครมีผงปรุงรสอะไรนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะพูดเร็วหน่อยนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็เอาน้ำมันนะคะ มาเจียวกระเทียมนะคะ มาเจียวนะคะ เจียวพอหอมเหลืองนิดนึงนะคะ เราก็เอาพริกมาใส่นะคะ เอาพริกมาใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนในระหว่างนี้ก็คือ เอ่อ ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะ แต่ถ้าอย่างที่บอกนะ จริงๆบางคนจะไม่ใส่พวก เอิ่ม เกลือน้ำตาล ชูรส ผงปรุงรสพวกนี้ก็ได้นะคะ จะคั่วแค่พริกใส่กระเทียมเจียวก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือตามชอบเลยนะคะ แต่เราต้องคั่วและคนให้เร็วหน่อยนะคะ ไม่งั้นพริกมันจะดำนะ อันนี้ต้องบอกก่อนพริกจะดำนะคะ วันนี้เราจะไม่เอาพริกดำมากนะคะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆก็สามารถทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้ทุกประเภทเลยนะคะ อ่า เราก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ ตักพักไว้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูหม้อเราที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ ว่าไก่เราสุกหรือยังนะคะ อ่า เราก็มาคนดู สังเกตไหมคะ สีน้ำมันก็จะสวยเลยนะคะ สามารถเป็นประยุกต์เป็นก๋วยเตี๋ยว เอ่อ ต่างๆได้เลยนะคะ หมูเนื้อไก่ตามชอบเลยนะคะ ชอบเปื่อยแค่ไหนนะคะ ก็กะเวลากันเอาเองนะคะ แต่อย่างน้อยก็น่าจะเกิน สามสิบ นาทีขึ้นไปในการต้มนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าผงปรุงรสเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใส่เนื้อสัตว์นะคะ แค่ต้มไปนะคะ ต้มไปกับน้ำเปล่าๆเนี่ย แล้วก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่หมูเนื้อไก่อะไรต่างๆได้เลยนะคะ มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกเลยไม่จำเป็นต้องใส่เล้งใส่กระดูกซี่โครงหรืออะไรก็อร่อยนะคะ เครื่องเทศเครื่องปรุงเราเนี่ยเราจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลเครื่องเทศอบเชยโป๊ยกั๊กนะคะ เม็ดผักชียี่หร่าลูกกระวานพริกไทยลูกจันทร์พวกเนี้ยนะคะ เกลือเครื่องเทศกะทิพวกนี้เราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ชูลงชูรสอะไรต่างๆ เราก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายครบจบในซองเดียวเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็ตักเนื้อสัตว์ของเรานะคะ ไปใส่หม้อพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอามาตักเสิร์ฟนะคะ ตอนขายหรือตอนทำกินนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ น้ำมันก็จะสีสวยแบบนี้เลย อันนี้ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำหรืออะไรเลยนะคะ มันก็จะสีสันสวยแบบนี้นะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อไก่ได้ตามชอบเลยนะคะ แต่ถ้าใครจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็จะแนะนำให้ใส่เลือดสดเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้น้ำกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเอาน้ำตามข้อกระดูกนะคะ เอาเอ้ย เอาเลือดหรือ พวกเนื้อสัตว์ตามข้อกระดูกนะ ใส่เลือดลงไปก็สามารถทดแทนได้เลยนะ สีมันก็จะเป็น สีเหมือนสีน้ำตกเวลาเราไปสั่งทานนะคะ ถ้าใครใส่เลือดลงไปแล้วก็ประยุกต์ไปเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนจะเสิร์ฟก็สามารถทำเป็นน้ำตกได้โดยการใช้เลือดสด ใส่อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูหลัง ท้ายๆคลิปละกันนะคะ เราก็เอาลูกชิ้นมาลวกนะคะ จริงๆลูกชิ้นเนี่ยมันสุกมาแล้วนะคะ เราก็มาลวกอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็พักใส่ถ้วยไว้นะคะ แต่ว่าถ้า ใครอยากเอาไปต้มลงหม้อเลยก็ได้นะคะ แต่อย่าต้มนานนะคะ ถ้าต้มนานเนี่ยลูกชิ้นมันจะพองนะคะ มันจะดูไม่น่ากินนะ อันนี้ต้องบอกไว้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็ ตักน้ำนะคะ ตักน้ำ ซุปก๋วยเตี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แต่ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยแนะนำให้ใส่แค่ประมาณทัพพีเดียวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ แล้วก็ ใส่เลือดด้วยนะคะ สีก็จะเข้มข้นหน่อย หรือใครชอบสีเข้มข้นกว่านี้นะคะ อยากจะเติมซีอิ๊วดำก็ได้นะคะ แต่ว่า จริงๆคือไม่เติมอะไรมันก็อร่อยนะคะ มันก็อร่อยของมันอยู่แล้วนะคะ เราก็มาจัดจานเสิร์ฟนะคะ เราก็ใส่ทั้งน่องไก่นะคะ ทั้ง น่องไก่ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ปีกบนนะคะ แล้วก็ตีนไก่ข้อไก่นะคะ หรือใครก็สามารถที่จะซื้อพวกเลือดนะคะ ที่อยู่ในแมคโครนะคะ ก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะคะ มันมีขายอยู่ก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็โฆษณาให้เขาไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวตามชอบนะคะ ที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ต้องบอกย้ำอีกว่า ผงก๋วยเตี๋ยวเราปรุงให้ปรุงให้ครบรสอยู่แล้วนะคะ อร่อยแล้วนะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย ไม่ต้องใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงอะไรเลยนะคะ ลดต้นทุนด้วยนะ แล้วก็อันนี้ต้องบอกเลยประหยัดเวลานะคะ เพราะ เพราะว่าต่อ เอ่อ ต่อจานต่อชามเนี่ยนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ลองเปิดใจซื้อไปชิมกันดูนะคะ รับรองว่าจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ สามารถทำเป็นถ้วยๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ ให้ดูในหลังคลิปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องต้มทีละหม้อเยอะๆนะคะ สมมติอยากจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ก็เสิร์ฟมะระสดไปด้วย หรือเอามะระนะคะ ไปต้มใส่ตอนที่เราต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้ หรือต้มแยกก็ได้นะคะ ถ้าใครขายดีหน่อยก็ต้มพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรแยกต่างหาก แล้วก็ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวต่างหากอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือ เราก็มาต่อที่เราก็สาธิตการทำต้มยำนะคะ ต้มยำเราก็จะใส่พริกเผานะคะ พริกน้ำส้มนะคะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีตามชอบเลยนะคะ กระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ พอหอมนะคะ ทีนี้เราก็ตักน้ำซุปเราลงมาใส่เลยนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็เสิร์ฟได้เลย แล้วก็ชามนี้ก็เน้นให้ลูกค้าเขาปรุงใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาเองนะคะ หรือใครอยากจะให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านไปเลยนะคะ ก็คือแนะนำเลยใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลาเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อนจากที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ รสชาติก็จะอร่อยกลมกล่อมหวานมันเลยนะคะ อ่า ทีนี้นะคะเราก็มาทำถ้วยต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ถ้วยนี้นะคะเราจะพามาทำ เอ่อ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ นะคะ เขย่า เขย่า เขย่านะคะ อ่า ก็เขย่าเล็กน้อยนะคะ บางคนก็เอาพอดีสะดุ้งนะคะ ชอบสุกมากก็ลวกนานหน่อยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะทำเป็นน้ำตกนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ เราก็จะใส่เลือดเข้าไปนะคะ สังเกตดูดีๆนะ เวลาเราใส่เลือดเข้าไปใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สีมันจะเปลี่ยนเลย ก็จะเปลี่ยนความเข้มข้นนะคะ ทีนี้ก็จะหอมนัวอร่อยเลยนะคะ ส่วนใหญ่ไปกินตามร้านนะคะ เขาก็จะทำประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็เราก็คนนะคะ เลือดมันก็จะสุกทั่วถึงกันนะคะ ก็คนถ้วยหน่อยนิดนึงนะคะ ตอนทานนะคะ ก็รีบเสิร์ฟลูกค้าไปนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าสุกแค่ไหนก็ตามชอบนะคะ อ่า ในส่วนของน้ำตกนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่เริ่มต้นขายนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะต้มก๋วยเตี๋ยวเหมือนที่พูดไปต้นคลิปนะคะ ต้มก๋วยเตี๋ยวนานๆนะคะ เปลืองแก๊สเปลืองไฟเยอะนะคะ ทำทีละถ้วยทีละถ้วยไปเลยนะคะ ต่อถ้วยหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ถ้ากรณีที่ทำเป็น เอ่อ หมูสดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูสด ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ หรือพวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เราก็เตรียมผักใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยนะคะ จะสามารถเอาเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเราลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ พอมันเดือดปุ๊บนะคะ เราก็เอาเนื้อสัตว์เราลงไปนะคะ คนพอให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่เลือดหมูนะคะ หรือใครจะใส่เลือดไก่ก็ตามชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนๆๆนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เองค่ะ มันง่ายมากเลยนะคะ ชอบสุกแค่ไหนก็อย่างที่บอกนะ ชอบแบบว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เลือดไม่สุกมากก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบสุกๆก็ต้มนานหน่อยนะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ หรือใครที่ต้มแบบพวกเนื้อปงเนื้อเปื่อยอะไรก็สามารถที่จะเอามาตกแต่งทีหลังได้นะคะ ก็คือตามชอบนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสดที่ทำให้ให้ดูก็คือสามารถทั้งทำกินเองแล้วก็ทำขายได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ